สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อกินข้าวแลงนำกันข้าวมันไก่คือเก่าจ้า ข้าวมันไก่แซ่บๆนะทุกคน น้ำจิ้ม น้ำจิ้มละลาย มาทุกคน ฮ้อน น้ำซุป ฮ้อน น้ำซุป ฮ้อนหลายก็หวกปาก <laughs> กินบ่เบื่อแซ่บ พี่น้อง มื้อนี้ หม้อร้อนๆ ดาดแขนจ้ะทุกคน โอ้ จะแม่นโชคโลกอีหลีมื้อนี้ หม้อน้ำซุปนี่แหละ ร้อนๆ แซ่บว่าซั่น เอาน้ำแข็งประคบเนาะ มันเลยบ่ฟอง แต่มันก็ฟองอยู่เด้ หน่อยๆ ขนาดระวังจนว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่เนาะทุกคน ขนาดระวังอยู่นะ มีปาท่องโก๋มาให้เบิ่งทุกคน ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋ฝรั่ง อยู่นี่ อันนี้มันเป็นแป้งพิซซ่าแหละจ้ะทุกคน แป้งพิซซ่าเพิ่นเอาไปทอดเนาะ บัดทีนี้เพิ่นสิมากินกับหมูเค็ม เนื้อเค็ม โปรชูโตนะจ๊ะ บ่ซั้นก็เพิ่นก็กินกับชีสจั่งซี้ แต่ว่าข้อยสิเอามากิน อยากกินนำ คิดฮอดน้ำเต้าหู้แหมจ้ะทุกคนเนี่ย ใหญ่น่ากินเนาะ เป็นตาแซ่บ แต่ว่ามันบ่หวานเลยจ้ะ แป้งพิซซ่าเลยจ้ะ บ่แม่นแป้งปาท่องโก๋ แต่ว่ามันก็คือปาท่องโก๋เฮา พริกหนึ่งปีรสชาติเนาะ ดากไก่ เปื่อยๆ แซ่บอีหลีทุกคน แซ่บมาก สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณหลายๆล่ะขอบคุณค่ะมื้อนี้กลับไปก่อนเด้อจ้า มื้อหน้าสิแวะมาใหม่ ก็คงสิ หาแนวกินแนวอื่นมาสู่กินนะจ๊ะเพราะว่า ก็มันไก่ก็กินหลายมื้อแล้วเนาะ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อจ้ะทุกคน ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ ยอดการติดตาม แล้วก็ยอดดูยอดไลค์ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย